ข่าวดีครั้งใหญ่ ไทยจ่อเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐ รัฐบาลเร่งประสานงานด่วนเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ จุดเริ่มต้นมาจากที่ท่านรัฐมนตรีมาริศได้พบกับเอกอัครราชทูตเจมิสันกรีเออร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐที่กรุงปารีส และได้รับสัญญาณบวกว่าสหรัฐพร้อมคุยกับไทย จากนั้นรัฐบาลได้สั่งการให้เร่งประสานงานอย่างรวดเร็ว โดยมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระ เป็นหัวหน้าคณะเจรจาฝ่ายไทย เพื่อเข้าพบ สาม หน่วยงานหลักของสหรัฐที่ดูแลการค้า ทั้ง สาม หน่วยงานที่ว่านี้ คือผู้แทนการค้าสหรัฐกระทรวงการคลัง และกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งรัฐบาลสหรัฐกำหนดให้เป็นผู้แทนในการเจรจาทางการค้ากับทุกประเทศ ในการเจรจานี้ไทยได้เตรียมแพ็กเกจข้อเสนอ ห้า ด้านที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ การเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ การเปิดตลาดเกษตร การบังคับใช้กฎหมายป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้า และการส่งเสริมการลงทุนของไทยในสหรัฐ ไทยมั่นใจว่าข้อเสนอเหล่านี้จะสร้างประโยชน์ร่วมกัน และนำไปสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์ที่สุด นี่คืออีกก้าวสำคัญที่ไทยกำลังเร่งเดินหน้า เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศ ในการเจรจาการค้ากับสหรัฐ Update ล่าสุด